วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงข้าวพี่ๆที่โรงเรียนคนตาบอดขอนแก่นนะครับ ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ อืมอะไรนะ เดี๋ยวไอ้เธอจะไปใช่ไหมลูก ไปเที่ยวใช่ไหมคะ อ๋อไปเที่ยว อ๋อเดี๋ยวพี่ยูก็จะไปเที่ยว แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ เอา อ๋อ อืมเอาพี่อบก็ ใส่เสื้ออะไร ใส่เสื้ออะไร พี่อบใส่เสื้ออะไร ใส่เสื้อรถอ๋อ เดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวกันนะลูก โอเคไหม ไม่งอแงนะครับ วันนี้ไม่ซนนะครับ โอเคไหมครับ ดู พี่เอื้อและรถไฟของเขานะครับ พากันไปรื้อจากห้องเก็บของมา ก็เป็นการทำบุญเนื่องในวันเกิดของมาม่าแล้วก็วันเกิดป๊าป๊าด้วยนะครับ ก็ไม่ไกลกันห่างกันอยู่เดือนหนึ่งเราก็เลยเอารวบเอามาเป็นวันนี้เลย ก็จะไปทำบุญเลี้ยงข้าวที่โรงเรียนบ้านเด็กตาบอดของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็จะพาน้องๆไปด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแบบปั่นป่วนกันไหม เพราะว่าจริงๆช่วงนี้เขาก็เริ่มโตขึ้นมากแล้ว พูดคุยรู้เรื่อง แล้วก็พูดอะไรก็เริ่มฟังอยู่บ้าง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันจะเป็นยังไง ไปกันจ้า ไป พี่อบไปใช่ไหม พี่อบไปใช่ไหมพี่อบไม่ดื้อนะครับ โอเคไหมครับ โอเค นี่ นี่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  เฮ้ย เนี่ยความดื้อมันเริ่มตรงนี้แหละ ดู พี่อูป๊าป๊าบอกให้เขียนใส่ไหนลูกป๊าป๊าให้เขียนใส่กระดาษไม่ใช่เหรอคะ ไม่เขียนบ้านนะคะลูก ไปหากระดาษมาเขียนดีๆนี่ กระดาษนี่ นี่ค่ะ กระดาษค่ะ เขียนใส่กระดาษดีๆค่ะ ไม่มาเขียนใส่พื้นนะคะมาม่าเช็ดเหงื่อไหลเลย โอเค หมดเวลาดูการ์ตูนแล้ว ไป ขึ้นรถกัน อุ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยอะไร อ้าว อันนี้เราก็มาถึงโรงเรียนเด็กตาบอดแล้วนะครับ เราจะมาทำบุญระหว่างนี้เราก็ให้น้องๆได้เล่นที่สนามเด็กเล่นรอไปพลางๆก่อน ระหว่างรอให้ถึงเวลาทานอาหารนะครับ ดูสิ อะไร โอ้ย อันนี้นี่ตา รู้สึกมันตามันลุกลามไหม ตาดูแดงขึ้น น้อยเธอก็โดนอะไรกัดตาไม่รู้ สไลเดอร์
คือมันอยู่บนเตียงหรือเปล่า กัดตามันอะ
โอ้โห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 โอ้หน้าจริงจังมาก หน้าหน้ามุ่งมั่น ทำหน้ามุ่งมั่น
แต่พี่โอบไม่ขึ้นนานๆแล้วลูกโนโน
พี่โอบมาเล่นอันนี้นี่ลูกอันเล็กๆนี่ แต่มันแต่พี่โอบกล้าไหลนะ เอาค่อยๆขึ้นเอา เอา ขึ้นมา จับป๊าป๊านะจับป๊าป๊านะ อ่ะค่อยๆลงพี่โอบค่อยๆลง ทางนี้พี่โอบทางนี้ครับ
ป๊าป้ามันสูงเกินไป
เออมันสูงเกินไป ไหลได้ไหม ไหลได้ไหมชู อ๋ออยู่เล่นเหรอเล่นอะไรน่ะ อายุเล่นอะไรคะ เล่นอะไรลูกขี่ม้าเหรอ อ๋อ ขี่ชิงช้าแกว่ง อ๋อ อ๋อ โอ้ย อ๋อ มาเลี้ยงข้าวพี่ไม่ใช่นะฮะมาเล่นของเล่นพี่แล้วใช่เลย ดูสิดูสิ อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยตัวอะไรนะ เอ๊ะตัวอะไรนี่ เอ๊ะหมูเหรอ โอ้เอ๊ะหมูจริงๆด้วย เอ๊ะหมู โอ้โอ้โอ้ขี่หมูขี่หมู โอ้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 หมูร้องไง
อุดอู
อูดอูดเลยเหรอ
อาจารย์ขี่หมู
อ๋อเธอขี่เอ็ดหมูเหรอ
อูด
อูดอูด
อูดอูดนู่นชิงช้า
อ๋อ สินค้าไหน
นู่น
อ๋อ อันนั้นอันนั้นมันจะท้าทายเกินไปแล้วลูก ไว้โตก่อนเนาะอันนั้นนะ เรามาขี่เรามาขี่หมูทางนี้เนี่ย อันนี้พี่ยูเล่นได้แต่ต้องระวังระวังนะคะ เล่นระวังนะคะพี่ยู อ่า ต้องนั่งดีๆนะคะคุณครูพาเล่นหรือยังอันนี้คุณครูพาเล่นหรือยัง เออเอานั่งดีๆนั่งดีๆฮะ
ป๊าป้าจ๋า ป๊าป้าจ๋า
อ่ะ ฮึบ อึบเอานั่งชุบเธอจับ อ่า อ้าวแกว่งแกว่งแกว่ง แกว่งแกว่งแกว่ง แกว่งแกว่งแกว่ง ยังไงคะ โอ้โห เอาเอาเอา มาแล้วมาแล้วอะไรนี่ จะเล่นอะไรครับพี่จะเล่นอะไรครับ
เอ๊ะ เอ๊ะจริงจ้า
มาเล่นชิงช้าอ่ะไปเล่นไป ไหนพี่อบจะเล่นอะไรลูก พี่อบมามาฝั่งนี้ไหมลูกมันอันเล็กๆอันเตี้ยๆนี่อันนั้นมันสูงไป นี่ฝั่งนี้นี่พี่อบนี่อันเล็กๆนี่ อ้าวอ้าวพี่อบนั่ง ปึ๊บ เออเอาแกว่งแกว่งแกว่ง เอาแกว่ง นั่งได้ไหมล่ะพี่เอามาป้าอุ้มมา ฮึบโอ้ย เอ้า อึ๊บอ่ะไป แกว่งได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกลัวเหรอ อ่าอ่าอ่าหยุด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  นี่เราไปนั่งเล่นเหมือนพี่ยูนี่อันพี่ยูนี่พี่ยูนั่งได้พอดีเลย
น่ากลัวดี
ใช่พี่ยูนั่งได้พอดี พี่อบนั่งได้พอดีเหมือนกันเหรอ อันนั้นมันเล่นยากแล้วลูก ตอนนั้นมันเล่นยากนะ เดี๋ยวไว้โตก่อนนะป๊าป๊าค่อยพาเล่นนะอันนี้นะ อันนี้เราโตก่อนนะเราค่อยเล่นอันนี้นะ เล่นยากนะครับ นู้นไปเล่นไปเล่นอยู่ใกล้ๆหมาม้าทางนู้นไป มาแล้ว มาแล้วไม่สนนะมาแล้ว ความสน อืมพี่โอบก็โดนตรงหู เป็นท่านประธานในพิธี อ่าท่านประธานเอื้อ อ๋อ อ่าครับ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะเลี้ยงข้าวน้องๆนะอันนี้ก็มานั่งที่ นั่งของประธาน เป็นประธานในพิธี
ประธานในพิธีเด็กเยอะกว่าที่คิดไว้อยู่ ได้เลี้ยงข้าวพี่อ่ากู้ภัยที่มาสอนดับเพลิงด้วย
<laughs> อันนั้นอะไรนะอันนั้นอะไรนะไปไหนอะพี่เอเธอร์ พี่เอเธอร์ไปไหนลูก อ๋ออายุจะเอาอะไร อ๋อ อะไรคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยความซนความซนเนี่ย ความซนเนี่ยเดี๋ยวจะโดนตีปัวๆอย่างนี้แหละ ไม่เอาลูกไม่เล่นซน ทำไมหนันน้ำมันหกแล้วนะพี่โอน้ำมันหกแล้วเนี่ยดูฮะบนเวทีเขาก็จะมีการแสดงดนตรีสดด้วยโดยกลุ่มน้องๆคนตาบอดเองนะฮะระหว่างทานข้าวกลางวัน โอ้ยครูพายแพ้เอามานั่งกับป๊าป๊านี่มาโอ้ไม่ร้องไห้สิลูกมาเลี้ยงข้าวพี่ไม่ร้องไห้นะคะเห็นไหมพี่รอกินข้าวนะพี่รอทานข้าว ปลาอะไร ปลาอะไร ปลา อันนี้อะไร Happy birthday to you ครับพี่โอบ อ๋อเอา ความวุ่นวายระดับแปด หืมอะไรนะคะอะไรนะคะพี่เอเธอร์ อ่าพี่รอทานข้าว อืมระวังพี่นะก็เดี๋ยวเราก็รอพิธีนะฮะรอเขาเปิดงานเป็นคณะกรรมการในพิธีนั่งอยู่ที่ประธานในพิธี แล้วก็ควบคุมฝูงชนเด็ก
ค่ะเรียนเชิญคณะผู้ใหญ่ใจดีด้านหน้าเลยนะคะ
อ่ะไปลูกไป อ่า พี่เขา สุขสันต์วันเกิดแล้ว โอ้โหสภาพ สภาพคือแบบ <laughs> สภาพยับเยินมาก หนูยืนเองกันไหมลูกอ่ะ ไหนยืนเองเห็นไหมพี่เขาร้องเพลงให้ฟังนะ ดูพี่เขาร้องเพลงให้ฟังอ่ะลูกอ่ะดูหน่อยดูนะฟังเพลงพี่เขาร้องให้ฟังนะ ดู โอ้ <laughs> โอ้ย อ่า อันนี้คืออะไรแค่วางเปลี่ยนตัวเหรอ
ขอบคุณให้กับท่านนะคะ
อ๋อ
ค่ะก่อนที่เด็กๆจะรับประทาน
ตัดจบไปแบบงงๆ เพราะว่าต้องได้ขอตัวออกมาจากงานก่อน
มันเป็นเวลานอนแล้วด้วย
เพราะ เพราะแบบมาเลี้ยงข้าวเที่ยงแล้วแบบมันใกล้เวลานอนกลางวันของน้องๆครับ ก็เริ่มจะแบบงอแงกัน
เนี่ยพอรีบกลับบ้านรถก็ทันใดนั้นก็รถติดแพมเพิร์สก็ไม่มีที่เลอะเมนนี่
อ่า ฮัลโหล ได้ขนมคนละอันกินแล้วเงียบไปได้
บีบีซีกาไกวี กิกาวี กิ
Candy
วี
Candy
วี
da da diamond da da diamond diamond เออ เออเก่งจังพี่เอื้อร้องภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอลูก ไอ elephant อ๋อ elephant เลยใช่ไหม เออเออ F F fairy F fairy fairy Gases gas gas gases เอ้ยหลับตาทำไมหลับตาปี ครับ
แม่หมา
อ่าได้กินขนมแล้วก็นิ่งเลย ได้กินขนมแล้วก็นิ่งเลย อ๋อ อร่อยไหมฮะลูก
อร่อย
อ่ากินให้หมดนะคะไม่กินทิ้งกินขว้างนะ ถ้ากินนะโอ้เมื่อกี้ยังร้องเมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย เอ้า กินหมดแล้วเหรอลูก อยู่กินหมดแล้วเหรอ โอ้กินหมดแล้วนะ โอ้ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้อ๋อกินหมดไวจังเลย อ๋อรถไฟอ๋อรถไฟ อ่ะค่ะ อ่า โอเคทุกคน